สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Wise AD 790 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Wise AD 7 เนี่ยก็เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Wise ที่เพิ่งออกมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการ preview เจ้าตัว Wise AD 7 ไปเรือนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเรือนหน้าขาวนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตัว demo ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว prototype ที่ทาง Wise เนี่ยส่งมาให้ผมได้ทดลองจับๆลองใช้งานดูก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ตัวจริงเนี่ยมาถึงแล้วด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวจริงของผมละ แล้วผมเนี่ยก็เอาตัวหน้าปัดสีเทาเนี่ยมาด้วยอีกเรือนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยจะลองมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวมาเทียบให้ดูด้วยว่ามันต่างกับตัวหน้าขาวยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยเนี่ยผมชวนคุยเรื่องของสีแล้วกันนะครับ คืออย่างที่เราเห็นนะว่าตัว Wise AD7 เนี่ยเขาเปิดตัวมาเนี่ยทั้งหมด 4 สีหลักๆ ก็เป็นสีเทาตัวนี้นะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยผมคาดว่าเป็นสีดำนะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเรียกว่าแบบเป็น black อะไรแบบนี้นะครับ เพราะดูเข้มมากๆเลย แต่ว่าโอเคทาง Wise ระบุว่าเป็นสีเทา ซึ่งพอนาฬิกามาส่งเสร็จปั๊บก็โอเคนะครับ มันก็เทาจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเข้มกว่านี้ แต่ว่าหน้าปัดจริงๆ มันจะออกแบบเทาสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็อีก 3 สีเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินอันนึงนะครับ ซึ่งตัวนั้นผมยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะ แต่ก็พอจะเดาเฉดได้นะครับ ว่ามันก็คงจะมาแนวๆตระกูล AD9 ที่เคยทำมาในอดีตอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยเป็นตัวหน้าเงิน แต่ว่าก็จะมี lume ที่ต่างสีกันไปนะครับ เป็นหน้าเงิน lume ขาวกับหน้าเงิน lume สีไข่ไก่นะครับ หลักๆก็คือสีเฉดตัวนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันก็จะเกิดความปวดหัวในการเลือกสีมากๆนะครับ เพราะว่าทั้ง 4 ตัวเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ค่อยแบบมีความลดหลั่นกันเท่าไหร่เลยนะครับ คือว่าง่ายๆมันสวยหมดเลย4สี เรียกว่ากินกันไม่ลงเลยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ตัดสินใจอยู่นานมากนะครับ ว่าสีแรกจริงๆที่แบบผมจะตัดสินใจเลือกอ่ะมันคืออะไรนะครับ จิ้มไปจิ้มมาเนี่ยผมก็มองว่าโอเค สีที่มันดูน่าจะคุมโทน แล้วก็เปลี่ยนสายสนุก แล้วก็สีที่มันน่าจะไปด้วยกันได้ดีกับเนื้อ Damascus Steel แบบนี้มันก็น่าจะเป็นสีเทาๆดำๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของเรือนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งรีวิวนี้ก็คงไม่ได้ลง detail เยอะแล้วกันนะครับ อาจจะไล่ให้ฟังคร่าวๆว่าสเปคโดยรวมมันคืออะไรนะครับ เริ่มจากตัวหน้าปัดด้านในก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความ sunburst รุนแรงมากๆนะครับ คืออย่างที่บอกตอนแรกอะ่ะผมมองว่าเป็นดำเพราะว่าเวลามันหมุนเจอบางมุมที่มันมืดๆอ่ะมันก็จะแบบค่อนข้างจะเทาเข้มๆเลยนะครับ แต่ว่าในสภาพแสงทั่วไปนะ เวลาเพื่อนๆเนี่ยใส่ไปออกแดดด้านนอกนะครับ หรือว่าใส่ใช้งานในสภาพที่มันแบบมีแสงสว่างหน่อยเนี่ย มันจะเทาสว่างขึ้นมามากๆเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เรียกว่าเป็นเทาเลยนะครับ เต็มปากได้เลยนะครับ มันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะ ส่วน lume ก็มีมาให้ตามปกตินะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวเข็มต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีการเล่นสีอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้จุดแรกที่อยากให้ดูเลย ก็คือมันจะเป็นหน้าเงินแล้วก็เข็มเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินด้วย ซึ่งมันก็จะตัดกับตัวหน้าปัดดีนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสังเกตดูว่ามันก็จะกลืนไปเลย เข็มทั้งหลายมันก็จะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนเฉดอะไรไปจากเดิมนะครับ ก็เป็นสี stainless steel เหมือนกันหมด ดังนั้นถ้าเกิดเอาเรื่องความกลืนความเนียนตัวนี้เนียนกว่าแน่นอนนะครับ แต่ก็จะเสียความโดดเด่นของตัวสีสันไปนะ คืออย่างหน้าขาวเข็มน้ำเงินเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมาประมาณนึงเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สวยคนละแบบเลย ส่วนกระจกเป็น sapphire crystal นะครับ เป็นทรงแบบ box shape ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สวยนะ แล้วก็มีความโค้ง มีความนูนที่เพิ่มมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่กระจกแบบนี้มันเสียเปรียบนิดนึงคือการตัดแสงนะครับ ยังตัดได้ไม่ได้ดีมากนะ คืออย่างเนี้ยจะเห็นแสงสะท้อนอย่างเงี้ยนะครับ เห็นนิ้วผมอ่ะก็ค่อนข้างชัดหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าของ Wise เนี่ยเรื่องการตัดแสงกระจกยังไม่ได้แบบอาจจะชนกับพวก Orient Star หรือว่า Seiko SARB รุ่นแบบ 3-4 หมื่นได้ตรงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเรื่องวัสดุโดยภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ เทียบกับราคาแล้วสอบผ่านอยู่แล้ว ซึ่งเรือนที่แบบเป็น lume สีขาวๆแบบนี้สเปค lume เขาจะใช้ Super Luminova BGW9 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว lume สีไข่ไก่เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ Light O Radium ก็จะสีสันแตกต่างกันไปนิดนึง แต่ว่าเข้าที่มืดนี่คือสว่างวาบขึ้นมาตามภาษา Super Luminova อยู่แล้วนะครับ การกันน้ำก็กันได้ 100 เมตรนะครับ มีเขียนไว้ด้านล่างนะ แล้วก็แน่นอนตัวไฮไลท์เนี่ยคือเรื่องวัสดุตัวเรือนนะครับ คือตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเอา stainless steel นะครับ2เบอร์นะมาตีผสมกันนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่อง CNC เครื่องจักรขัดเงาออกมานะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้มาเป็นตัวเคส stainless steel ที่มันเป็นลาย Damascus steel แบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเคยถามผมนะในรีวิวที่แล้วเนี่ยว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นสนิมไหม อันนี้ผมเคลียร์ก่อนว่ามันไม่เป็นแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็คือ stainless steel นี่แหละนะครับ คือ Damascus steel ในสมัยก่อนเนี่ยโอเค มันอาจจะเอาเหล็กจริงๆอ่ะ2เบอร์มาตีนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือการนำเอา stainless steel นะครับ ก็คือเหล็กที่มันกันสนิมอยู่แล้วอ่ะ2เบอร์มาตีด้วยกัน ดังนั้นมันก็คือเป็น stainless steel นี่แหละนะครับ เหมือนกับนาฬิกากันสนิมทั่วไปเลย แต่แค่มีเทคนิคการตีผสมกันจนเกิดเป็นลายขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลายแบบนี้มันก็จะทำให้นาฬิกาดูมีความแบบ drop หม่นๆความเล่นเงาลงไปเยอะนะ คือเอาง่ายๆเดิมทีอ่ะถ้าเกิดมันไปอยู่บน AD8 ที่มันมีการขัดเงาขัดด้านผสมกันน่ะเราจะยังเห็นความประกายความสะท้อนแสงอยู่เยอะนะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะไอ้ส่วนตรงเนี้ยส่วนที่มันแบบเป็นสันตรงเนี้ยนะครับที่ผมเอามือลูบๆอยู่เนี่ยปกติมันจะเป็นส่วนขัดเงานะ แต่สังเกตดูว่าอันเนี้ยคือส่วนขัดเงามันโผล่มาแค่นิดเดียวอ่ะเพราะมันเจอตัวลายเหล็กที่มันเป็นการขัดด้านๆแบบนี้นะครับแทรกอยู่ตาม layer ทำให้เราก็แทบไม่เห็นความเงามันเลยนะครับ คือเราจะมองเหมือนกับว่ามันเป็นการขัดด้านทั้งหมดเลยอ่ะ ดังนั้นคนที่ชอบนาฬิกาเงาเงาเล่นแสงเยอะๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเรือนนี้ ไม่ได้มีการเล่นแสงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ คือตัว marker ตัวหน้าปัดด้านในโอเค สะท้อนเยอะนะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยจะมีทางแบบหม่นๆตุนๆดูหมองๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดูกันไว้ก่อนนะครับว่าเพื่อนๆชอบ feeling แบบนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนชอบลวดลาย Damascus steel อยู่แล้วนะครับ ชอบ story ชอบเส้นสายที่มันดูเด่นๆนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า Wise ทำมาได้แบบเด่นชัดมากๆนะครับ คือผมก็ใช้ตัว Damascus Steel รุ่นก่อนๆของ Wise มาเยอะนะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้ลายของรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันชัดขึ้นมากว่าตัวเก่าๆเนี่ย2-3เท่าเลยนะ คือตัวเก่าๆเนี่ยมองไกลๆเนี่ยยังมองไม่ค่อยออกนะครับว่ามันมีลายไหม แต่ว่าตัวนี้มองแบบจากระยะใช้งานปกติเนี่ยลายนี่ขึ้นมาเป็นทางม้าลายเลยนะคือเด่นชัดขึ้นมามากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวหน้าสีดำเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูภาพรวมนะมันจะมีความคุมโทนดูเทาๆดูทะมึนทะมึนแบบมีความหม่นๆรวมๆกันอยู่อ่ะคือหน้าสีดำมันจะดูเนียนกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปดูตัวหน้าขาวนะครับคือลายจะเด่นขึ้นมาแบบรู้สึกได้นะครับเนี่ยลองดูนะตัวด้านซ้ายจะแบบอ่ะด้วยความที่หน้าปัดมันมืดมันก็เลยดูมืดๆไปทั้งหมดทั้งตัวเรือนดูเข้ากันดีแต่ด้านขวาเนี่ยหน้าปัดสว่างมากนะครับเป็นขาวเลยแล้วก็พอมาเจอตัวลายอย่างเงี้ย Damascus Steel อ่ะเราพลิกไปพลิกมาเราจะเห็นลายด้านขวาชัดมากนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนถ้าเกิดอยากจะได้นาฬิกาที่ลายยังไม่เด่นมากมีความคุมโทนหน่อยคือลายจริงๆมันชัดแหละแต่ว่ามองรวมๆมันแบบโอเคดูกลืนๆก็มาตัวสีเทานะครับแต่ถ้าเกิดอยากเห็นลายชัดๆเลยเนี่ยผมว่าไปหน้าสว่างนะลายมันจะแบบกระโดดขึ้นมานะครับคือเห็นเป็นแบบ texture เป็นริ้วคือเด่นขึ้นมามากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดที่มันแตกต่างกันนะครับส่วนเรื่องสายอันนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับก็แตกต่างกันแน่นอนนะตัวหน้าเทาเนี่ยมากับสายหนังสีดำนะครับไปฟอกฝาดปั่นมานะครับก็ขึ้นมาเป็นลายหนังเป็นเกล็ดๆเลย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าจริงๆก็สวยดีนะก็ชอบอยู่นะแต่ว่าโดยปกติเวลาผมใส่ใช้งานผมจะเอาไปเปลี่ยนเป็นสายเรียบๆมากกว่านะครับอันนี้ก็นานๆใส่ทีนะครับไม่ได้ใส่บ่อยนะซึ่งอันนี้ก็ลองดูนะครับคู่สีอะไรแบบนี้ก็เข้ากับนาฬิกาได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมานะอยู่ที่ประมาณ39มิลความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.2 นะครับแล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 46.3 ส่วน lug size นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20 มิลฝาหลังก็จะมาแบบนี้นะครับก็คือมีลายแบบเยอะเลยนะคือผมชอบตรงที่แม้แต่ตัวกรอบฝาหลังที่มันเปิดโล่งมาแบบนี้เขาก็ยังทำลายมาแบบนี้นะครับเป็นเส้นๆริ้วๆคือแบบโอ้โหอลังการมากนะครับคือใครที่ชอบลวดลายดามากัสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรือนนี้มีให้มองทุกจุดจริงๆนะคืออนาคตนี่ผมแอบคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิด Wise เนี่ยเอาตัวโรเตอร์ไปทำเป็น Damascus steel อะแล้วแบบมีเส้นๆขึ้นมานะครับวิ่งไปวิ่งมาให้เราเห็นนะมันจะโอ้โหยิ่ง peak เลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าไอเดียนี้จะเกิดไหมนะครับผมก็คิดขึ้นมาเล่นๆนะคิดว่าน่าจะสนุกดีส่วนตัวสายนะครับก็คุณภาพดีมากนะคืออย่างที่เห็นว่าด้านบน texture จะดูแบบมีการเล่นเป็นประกายชัดมากนะครับคือมันเป็นการเอาไปปั่นลายที่แบบมันมีความขึ้นเงาด้วยอ่ะเพื่อนๆลองดูนะมุมบางมุมเนี่ยจะเห็นว่าโอเคมันด้านๆใช่ไหมครับแต่ว่าพลิกขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันสะท้อนเป็นเกล็ดอารมณ์เหมือนก็อดซิลล่าเลยนะครับอันนี้เท่ดีนะครับผมว่าเป็น texture ที่ไม่ค่อยได้เจอบนสายแนวนี้เท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องความสบายการใส่ใช้งานผมว่าโอเคเลยนะครับก็มีความนิ่มมีความดัดทรงได้ดีนะครับสายหนังของ Wise เนี่ยถ้าเกิดไม่นับพวก shell cordovan ที่แบบมันเสริมบ่ามาหนาๆนะครับเสริมความนูนมาเนี่ยสายหนัง Wise นี่คือดีมากๆอยู่แล้วนะครับ buckle ก็มาเป็น Damascus Steel ด้วยนะออกมานี่แบบเส้นชัดมากๆนะครับแล้วแบบความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของ buckle อันนี้นะคือเท่าที่ผมดูนะครับ Wise เขาเหมือนจะพยายามใช้ลายที่มันต่อเนื่องกันด้วยนะระหว่าง buckle กับตัวหัวเข็มขัดตรงนี้ที่มันเป็น แท่งออกมายาวๆอย่างเงี้ยมันดูจะแบบไปทางเดียวกันอะวิ่งมาเป็นเส้นนะครับต่อเนื่องกัน อย่างอันเนี้ยก็จะต่อเนื่องกันประมาณหนึ่งนะครับคือทิศมันอาจจะไม่ได้ตรงกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่ามันก็เดินไปทางเดียวกันอะดูเท่ดีมากเลยนะอันนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง detail ที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเห็นแล้วแบบ happy ดีนะครับอ่ะลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับผมใส่รูรองสุดท้ายแบบนี้นะซึ่งเวลาใส่ใช้งานก็โอเคนะครับกระชับข้อมือได้ดีนะแล้วก็สามารถปรับได้เยอะอยู่นะครับสำหรับคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้สบายนะรูเผื่อมาใช้ได้เลยอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหนะฮะ คือสวยนะคือมันเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดด้านในองค์ประกอบต่างๆการวางตำแหน่งอะไรพวกนี้ลงตัวมากๆนะครับ marker ก็ทำมาได้โอเคนะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดหนึ่งเล็กน้อยนะครับที่ผมแบบแอบติดใจนิดนึงคือ marker ส่วนที่แบบมันไม่ใช่ 12 นาฬิกาอย่างเงี้ย12 3 9เนี่ยมันจะเป็น marker ที่ถมรูมาเต็มๆแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยมันจะให้รูมาแค่ครึ่งเดียวนะครับผมแอบรู้สึกว่ามันนิดนึงมันดูอาจจะมีความกระโดดกระโดดกันไปหน่อยถ้าเกิดให้มาเป็น marker ที่รูเต็มๆทุกอันเนี่ยผมว่าอาจจะ balance และลงตัวกว่านี้นะอันนี้ในมุมผมนะครับแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนได้อะผมน่าจะเลือกเปลี่ยนจุดนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะก็คือเรื่องของการที่ตัวเคสเนี่ยมันดูมีความอ้วนนะครับคือจริงๆทรงเคสมันเล็กแล้วก็ lug to lug เนี่ยมันโอเคละนะครับมันแบบกำลัง make sense อยู่แล้วแหละแต่ว่าสังเกตดูว่าทรงเคสเขาอะมันจะมีความแบบตีโค้งมาแบบไม่ได้ลู่เข้ามาที่ตัว lug มากเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็พยายามจะวิเคราะห์นะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมาจากการที่ตรงนี้แหละที่ด้านข้างอ่ะเดิมทีมันจะมีเส้นนำสายตานะเป็นส่วนขัดเงามาตรงนี้นะครับส่วนที่มันเป็นสันเนี่ยวิ่งมาซึ่งพอมันเป็นการขัดเงาเนี่ยมันจะหลอกตาเรานิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าตัวเคสเนี่ยมันก็ไม่มีไอ้ส่วนที่มันขัดเงาอ่ะมันจะเนียนกับแสงธรรมชาติไปนะครับเราก็จะมองเห็นหลักๆเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับจะเห็นแค่เส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นที่มันขัดด้านแต่พอไอ้ส่วนขัดเงาอ่ะมันมีการเล่นลาย Damascus steel มาด้วยมันก็เลยเหมือนเป็นการเติมส่วนขัดด้านเพิ่มขึ้นมาทำให้ตัว lug เนี่ยมันดูเหมือนจะกางขึ้นมาอีกนะครับมีเนื้อที่ของเนื้อตัวเหล็กเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาผมมองอ่ะผมก็เลยจะรู้สึกว่านิดนึงว่ามันเหมือนแบบหูแบทแมนนะครับมีเนื้อของตัว lug เนี่ยโผล่มาเยอะนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยดังนั้นเนี่ยก็เลยแอบรู้สึกว่ามันบานออกด้านข้างไปนิดนึงนะครับอันนี้รู้สึกนิดนึงแต่เวลาอยู่บนข้อใส่ใช้งานมันก็ไม่ได้แบบมากวนใจอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดผมสามารถเลือกที่จะปรับปรุงอะไรได้นิดหน่อยนะผมก็อาจจะทำให้ตัว lug เนี่ยมันมีความลู่เข้าไปนิดนึงหรือว่าอาจจะทำให้ตัวทรงเคสตรงนี้นะครับแทนที่มันจะโค้งเข้าอย่างเงี้ยนะครับโค้งเข้าไปอย่างนี้นะกลายเป็นโค้งออกแทนนะเป็นส่วนเว้าเข้าไปนะครับทำให้ตัวขามันเรียวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัวนาฬิกาดูไม่ได้ตันมากขนาดนี้นะอันนี้เป็นไอเดียของผมนะครับคิดว่าน่าจะ work ดีนะครับแต่ว่าใครที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมก็โอเคนะก็ happy แน่นอนนะครับสำหรับการใส่เรือนนี้นะอันนี้ก็เวอร์ชันอยู่กับสายหนังสีดำที่เขามีมาให้ในกล่องนะครับก็ประมาณนี้เลยนะขึ้นข้อดีมากนะครับหน้าปัดด้านในนี่สะท้อนแสงกระจุยกระจายมากนะสีเทาๆแบบนี้แบบสวยมากๆอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัวที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะเพราะว่ารุ่นนี้เวลาซื้อปั๊บเขาจะแถมมาให้ เป็นสายแบบที่ติดมากับตัวเรือนเนี่ยที่มันจะปั่นสีมาเยอะหน่อยเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมาเป็นแนวเรียบๆแบบนี้นะครับข้อมือ 5.5 นิ้วเหมือนเดิมนะครับใส่รูที่ 2 อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โห สวยนะคือมันก็ดูเรียบขึ้นนะแล้วก็หลายๆคนที่ไม่ชอบ texture เยอะๆจัดๆก็ผมว่าแบบนี้ทำให้มันดู clean ดูกลืนมากขึ้นนะครับอย่างเงี้ยข้อดีของหน้าเทานะคือบางมุมมันแบบไม่ค่อยเห็นลายชัดเท่าไหร่นะครับแต่บางมุมถ้าเกิดเราอยากจะเห็นลายเต็มๆมันก็หมุนมาดูได้แบบนี้นะครับดังนั้นใครที่อยากจะเริ่มเรือนที่แบบมันดูกลืนๆหน่อยยังไม่ได้ชินกับลาย Damascus Steel มากๆอ่ะผมว่าหน้าเทานี่ตอบโจทย์เลยนะครับและยิ่งเปลี่ยนกับสายหนังสีดำแบบนี้นะดูแบบไกลๆอย่างเงี้ยเหมือนนาฬิกาปกติเลยนะครับ detail ทุกอย่างดูเรียบร้อยดูแบบใส่ไปทำงานใส่ไปงานทางการคุยงานได้ยังไม่เขินมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สีที่ดีงามนะใช้งานตอบโจทย์ลงตัวมากๆเลยซึ่งเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูเพิ่มเติมนะครับว่าไปกับสีอื่นๆเนี่ยพอเป็นยังไงบ้างนะคือเราลองกับสีดำเนี่ยมันยังไงมันรอดอยู่ละเพราะหน้าปัดมันมาโทนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองแบบสายเขียวๆเลยอันนี้ก็สาย Ganni X Everest นะครับก็มีขายแล้วนะคือเป็นสายที่นิ่มมากๆนะแล้วก็หน้าตาดูวินเทจวินเทจนะครับย้อนยุคสุดๆเลยนี่ออกมาอย่างนี้โอ้โห ได้เลยนะผมว่าคือนาฬิกา AD7 เนี่ยจริงๆมันแอบมีความย้อนยุคอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าลักษณะตัวเคสสีสันแบบนี้มันก็ดูไม่ได้ modern มากนะคือมันดูเป็นนาฬิกาที่มี detail อะพอมาเจอกับสายอย่างเงี้ยมันไปด้วยกันได้เลยอะออกมาประมาณนี้นะครับกับสายสีเขียว Ganni นะครับ ก็โหสวยมากนะครับ buckle อย่างเท่เลยนะครับอันนี้ก็ลองดูเวอร์ชันสายเขียวหลายๆคนน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับไปกับสีเขียวก็รอดนะหน้าปัดสีเทาแบบนี้ซึ่งจริงๆตัวหน้าเงินน่ะก็ไปรอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหน้าเงินนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เปลี่ยนสายมันมากๆเหมือนกันนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ลองเป็นสายสีน้ำเงินนะครับของยี่ห้อ Master Strap นะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยโอ้โห น้ำเงินก็ได้นะครับหน้าเทานี้ไปกับน้ำเงินได้เฉยเลยคือถ้าเกิดใครที่ซื้อมา2สีนะครับเอาสายน้ำเงินของตัว AD7 เรือนอื่นนะมาเปลี่ยนก็ได้นะก็จะเข้ากันได้สบายๆเลยนะครับนี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับจริงๆก็จะคล้ายๆกับตัว Ganni เมื่อกี้นะแต่ว่าอันเนี้ยลองให้ดูเวอร์ชันแบบไม่ได้ดูวินเทจไม่ได้ดูแบบเก่าย้อนยุคมากนะครับก็ไปด้วยกันได้สบายอยู่แล้วนะครับคือนาฬิกามันมีความพิเศษมากตรงที่มันไปด้วยกันกับทุกสไตล์ของสายจริงๆนะคือจะเก่าจะใหม่อ่ะมันไปด้วยกันได้หมดเลยนะครับจะย้อนยุคก็ได้หรือจะ modern ก็ได้นะครับซึ่งเส้นสุดท้ายที่จะลองให้ดูเนี่ยขอแนวไปทางหรูเลยนะครับ เป็นสายหนังจระเข้สีดำจาก Delugs สายเส้นนี้น่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะราคาสูงพอสมควรก็ดูหรูดูแพงขึ้นมาทันตาเลยนะครับเปลี่ยนเป็นสายแบบไหนเนี่ยก็ไปด้วยกันได้ดีหมดเลยนะซึ่งสายจระเข้เนี่ยผมแอบคิดว่า texture เข้ากับตัวเรือนพอสมควรเลยนะครับมุมผมชอบมากกว่าอันนี้นะเพราะว่าอันนี้ลายมันแบบเยอะมากอะแต่อันนี้แบบมันกำลังมีลายพอดีพอดีนะครับดังนั้นก็ลองดูเป็นไอเดียนะครับลองไปเลือกเปลี่ยนกันดูได้นะครับ lug size 20 มิลเนี่ยผมว่าเปลี่ยนกันสนุกอยู่แล้วนะครับ ส่วนราคาเนี่ยบน Shopee จะอยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เขาจะมีพวกโปรแจกคูปองแจก voucher ส่วนลดเนี่ยซื้อจริงมันจะประมาณสัก 17,000 18,000แถวๆนี้นะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ คือรุ่นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ Wise ทำสต็อกได้ดีมากๆนะ pre-order กันแบบแค่เดือน 2 เดือนเนี่ยได้ของแล้วนะครับ ก็สั่งจองไม่นานมากเลยนะครับ ยังไงไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ